สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสวยๆถมแล้วนะครับท่านที่มองหาที่ดินนะครับปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับหรือว่าจะเอาไว้ทำเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับหรือว่าจะทำโกดังนะครับของเราก็เหมาะนะครับของเราอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะครับแล้วเนื้อที่กำลังดีนะครับสำหรับท่านที่งบน้อยงบไม่มากนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่223ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลคูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับแปลงด้านหน้านี้เลยนะครับของเราถมแล้วนะครับติดถนนนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับ นี่นะครับนี่คือถนนหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับจะกว้างอยู่ประมาณ8เมตรเลยนะครับครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งตรงไปด้านหน้านะครับเราจะไปถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ240 เมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับออกไปถึงถนนลาดยางนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้น346นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ700 เมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปโลตัสโรงพยาบาลปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่ประมาณ6กิโลนะครับครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่23กิโลนะครับ ถนนลาดยางนะครับอยู่ตรงช่วงประมาณโรงงานด้านหน้านี่เลยนะครับอีกไม่นานนะครับน่าจะประมาณปีหน้านะครับเขาก็จะทำเป็นถนนลาดยางนะครับเข้ามาถึงแปลงที่หนึ่งของเรานะครับเพราะว่าอบต.นะครับเขาแจ้งแล้วนะครับว่าปีหน้านะครับจะทำเป็นถนนลาดยางนะครับเนี่ยครับถนนลาดยางอยู่แค่ตรงโรงงานนี่เองนะครับนิดเดียวนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับจากตรงนี้นะครับเราไปถึงแนวเขตของเรานะครับด้านโน้นเลยนะครับเนี่ยครับตรงประมาณต้นกล้วยนะครับเราจะมองเห็นเสาเขตเราอยู่นะครับครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ36เมตรนะครับแล้วก็ด้านที่หันหน้ามาทางถนนที่ผมยืนอยู่นะครับด้านนี้จะเป็นทางทิศใต้นะครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับจากที่นี่นะครับเราตรงไปสุดด้านหลังเลยนะครับของเราจะเป็นพื้นที่ถมแล้วนะครับครับความลึกนะครับอยู่ที่ประมาณ25เมตรนะครับ นี่ครับหน้ากว้างสวยนะครับสำหรับท่านที่มองหาที่ดินปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับถือว่าเหมาะนะครับครับเจ้าของขายนะครับอยู่ที่2.6 ล้านนะครับที่ดินถมแล้วนะครับอยู่ใกล้ๆแหล่งความเจริญนะครับจะออกไปซื้อของนะครับไปเซเว่นนะครับออกไปตรงถนนด้านหน้านะครับนิดเดียวนะครับก็จะมีเซเว่นนะครับมีตลาดนัดนะครับจะไปซื้อของสะดวกสบายหลายอย่างเลยนะครับหรือว่าจะไปตัว จังหวัดปทุมธานีเลยนะครับตรงโลตัสนะครับวิ่งไปประมาณ6กิโลเองนะครับ นะครับหน้ากว้างสวยนะครับแล้วถมนะครับถมสูงกว่าถนนเอาไว้ด้วยนะครับเนี่ยครับเราปรับพื้นที่นะครับปลูกบ้านได้เลยนะครับเนี่ยครับถมมาหลายปีแล้วนะครับแล้วถนนเนี่ยนะครับถนนจะกว้างอยู่ประมาณ8เมตรนะครับนะครับปีหน้านะครับอบต.ก็แจ้งแล้วนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะทำเป็นถนนลาดยางนะครับมาถึงที่ดินของเราเลยนะครับ นะครับของเราเป็นชุมชนนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับ นี่นะครับแนวเขตของเรานะครับถึงตรงนี้นะครับนี่นะครับหลักเขตชัดเจนนะครับ แล้วก็จากนี้นะครับผมหมุนตัวฟื้บไปนี่เลยนะครับครับนี่คือด้านหน้านะครับถัดจากที่ดินของเราเข้าไปนะครับก็มี เพื่อนบ้านเยอะนะครับที่เขามาซื้อนะครับกำลังขยับขยายนะครับเนี่ยมาเขาเรียกว่า สร้างบ้านปลูกบ้านอยู่นะครับนะครับแล้วก็ความลึกนะครับของเราก็ตรงๆไปเลยนะครับที่ดินของเราดูง่ายนะครับที่สะอาดสะอ้านนะครับเป็นเหลี่ยมสวยนะครับ นี่ครับถมสูงกว่าถนนนะครับ เนี่ยเราปรับพื้นที่นะครับปลูกบ้านได้เลยนะครับ นี่ครับสำหรับท่านที่ชอบอยู่กับ ธรรมชาตินะครับอยู่กับแบบทุ่งนานะครับถือว่าเหมาะมากนะครับเขาเรียกว่าได้บรรยากาศวิวทุ่งนาด้วยนะครับจะเดินทางไปทำงานนะครับก็สะดวกสบายนะครับออกไปนิดเดียวนะครับก็เป็นถนนใหญ่แล้วนะครับ นี่นะครับหลักเขตของเรานะครับด้านท้ายนะครับ นะครับแล้วก็จากนี้ผมหมุนตัวปึ๊บไปโน่นเลยนะครับนะครับ ไปถึงหลักเขตของเรานะครับก็คือแนวเขตของเพื่อนบ้านเลยนะครับครับโฉนดของเราจะแบ่งเป็น2แปลงนะครับก็คือแปลงละ100 ตารางวา100 ตารางวานะครับเนี่ยครับ ก็จะมีเศษอยู่นะครับนะครับรวมแล้วนะครับเนื้อที่223 ตารางวานะครับโฉนดเป็น2ใบนะครับหรือว่าท่านใดที่ซื้อแล้วนะครับเราสามารถที่จะแบ่งให้ลูกไปแปลงหนึ่งเราเก็บไว้แปลงหนึ่งก็ยังได้นะครับเพราะว่าโฉนดของเราคือแบ่งเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ฝากที่ดินถมแล้วนะครับของเราเนื้อที่223 ตารางวาด้วยนะครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลคูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับเจ้าของขายอยู่ที่2.6 ล้านนะครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ